สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม ออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่ จำนวนหนึ่งตัว ผสมพันธุ์ชาโรเล่ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงพันธุ์โค ให้กับราษฎรจำนวนหนึ่งราย คือนายประจบสมจิต บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ หก บ้านปีเหลง ตำบลมะระโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ หก บ้านปีเหลง ตำบลมะระโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน